สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับ teacher ทั้ง 3 คนเลยนะคะ วันนี้มีใครบ้างคะ
Teacher เล็กค่ะ
teacher ชมพู่ค่ะและ
Teacher นีค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำงานศิลปะกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆคะเรามาขยับร่างกายกันนิดนึงก่อนทำศิลปะกันดีกว่า Are you ready? Yes, we
R
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะฮ่า
ห้าห้า
หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ มาถึงวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยนี่ค่ะ กาวค่ะเด็กๆ ต่อไป กระดาษสีค่ะ เราจะใช้สีเขียวเป็นกระดาษโปสเตอร์แข็งแบบนี้นะคะ ในการมาทำเป็นฐานพัดนะคะ แล้วก็สีแดงสำหรับเอาไว้ตัดเป็นแก้มของกบนะคะ นอกจากนี้เรายังมีกระดาษ A4 นะคะ สีขาวแต่เราจะนำมาตัดเป็นวงกลม ซึ่งขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะคะ หรือถ้าง่ายๆ เด็กๆสามารถเอาก้นของกระปุกกาวตรงนี้เอามาทาบ แล้วก็วาดแล้วก็ตัดตามรอยได้เลยค่ะ ต่อไปสำหรับกระดาษสีแดงนะคะ ที่เราจะมาตัดกัน จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ เด็กๆเด็กๆก็อาจจะหาอะไรนะคะ ที่มีรูปทรงกลมๆนะคะ ทาบแล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยค่ะเด็กๆ และสุดท้ายเลยค่ะ วงกลมสีดำอย่างนี้นะคะ เราได้จากกระดาษสีดำนะคะ เด็กๆ เราจะเอามาทำไว้สำหรับทำตากันนะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วครึ่งค่ะเด็กๆ หรือว่าเด็กๆอาจจะเอาเหรียญ10นะคะ มาทาบลงแล้วก็ใช้ดินสอในการวาดรอยตามได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดตามรอยนะคะ อย่าลืมนะคะ กรรไกรเป็นของมีคมเด็กๆอาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ช่วยตัด นี่ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปกรรไกรนั่นเองค่ะ ไว้สำหรับตัดกระดาษนะคะ ต่อไป ไม้ไอศกรีมค่ะเอาไว้สำหรับทำเป็นด้ามจับค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆค่ะเราจะนำกระดาษลังนี้นะคะตัดให้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้นะคะโดยมีขนาดที่อยู่ที่ประมาณ9 คูณ 9 นิ้วค่ะเด็กๆแล้วเราก็จะมาทาบลงกระดาษสีเขียวกันนะคะ เราจะนำกระดาษลังอันนี้นะคะมาทาบเป็นบล็อกนะคะ แล้วก็วาดไปที่กระดาษโปสเตอร์สีเขียวนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราจะใช้กรรไกรในการตัดตามรอยนี้นะคะ ในขั้นตอนการตัดเด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเป็นคนตัดให้นะคะเพราะว่า ถ้าเด็กๆตัดเองเนี้ยอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาในลักษณะของ ทรงกลมแบบนี้นะคะซึ่งทรงกลมภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย Circle นั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันนะคะเราจะตัดเป็นอะไรกันอีกเราก็จะนำกระดาษโปสเตอร์สีแดงมาตัดให้เป็นทรงกลมที่มีขนาดเล็กลงค่ะเพื่อที่เราจะทำแก้มถ้าเด็กๆจะไม่เอาขนาดตาม teacher ได้ไหมได้ค่ะเด็กๆอาจจะกะขนาดเอาเองก็ได้นะคะ ตัดออกมาแล้วเราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนแบบนี้ค่ะ2ชิ้นค่ะ ต่อไปเราจะใช้กระดาษ A4 นะคะมาวาดเป็นวงกลมเหมือนกัน ขนาดก็เด็กๆกะเอาง่ายๆก็คือก้นของกระปุกกาวนั่นเองค่ะเด็กๆเราใช้กระดาษ A4 นะคะ A4 ธรรมดาเลยมาตัดเป็นทรงกลมแบบนี้ขนาดอาจจะเท่าก้นของกระปุกกาวที่เตรียมไว้ค่ะเด็กๆหรือไม่เด็กๆก็วัดแล้วก็กะขนาดให้มันมี ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะอาจจะ3นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะต่อไปกระดาษโปสเตอร์สีดำเราก็จะตัดเป็นทรงกลมเหมือนกันค่ะขนาดเท่าเหรียญ10นะคะ2วงแบบนี้ขั้นตอนการตกแต่งกันแล้วนะคะเราจะนำฐานกระดาษที่เราตัดเอาไว้นะคะสีเขียวมาวางเพื่อที่จะใช้กระดาษสีขาวแปะทำตากันนะคะ เราจะมาทำตาของกบกันค่ะ เจ้ากบมีตากี่ข้างนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจ้ากบก็มีตาสองข้างนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็ใช้กระดาษสีดำนะคะนำมาทากาว แล้วก็แปะลงไป ชึบ สองข้างเลยนะคะ แปะลงไปค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ดวงตาของกบแล้วนะคะ ต่อไป นำกระดาษสีแดงนะคะ มาติด เป็นแก้มค่ะ สองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แก้มแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาใช้ปากกาเคมีนะคะ ในการวาดปากกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน สุดท้ายนะคะ เราจะใช้ปากกาเคมีในการวาดปากกัน ชึบ ชึบ และ นำกบของเรานะคะ ชึบ มาติดกับไม้ไอติมเพื่อที่จะทำเป็นด้ามพัดกันค่ะ ทากาวเยอะๆเลยนะคะ จะได้อยู่ๆ ถ้าเด็กๆมือเปื้อนนะคะ เด็กๆไม่ต้องเอาไปเช็ดกับเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะ รอให้กาวแห้งแล้วก็ลอกออกจากมือเรากันได้ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้รอจนกาวแห้งนะคะ เด็กๆก็จะได้พัดเป็นรูปกบแบบนี้นั่นเองค่ะเด็กๆยังไงกันบ้างคะเป็นพัดรูปกบแล้ว เด็กๆรู้จักกบไหมคะ กบภาษาอังกฤษนั่นก็คือ frog frog ที่แปลว่ากบนะคะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะ กบร้องยังไงนะคะ ไหนใครเลียนเสียงกบได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ กบร้องอบอบนั่นเอง ศิลปะของ teacher ชมพู่วันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในศิลปะชิ้นต่อไปสำหรับวันนี้ teacher ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน พร้อมกับพัดพี่กบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบบัว 1 2 3 4 5 6 ตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลง อบ อบเจ้ากบดีใจ กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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 